สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศงานประเพณีลอยกระทงที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์สายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณบุรีประจำปีพ.ศ. 2564 ค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะครับ หลังวัดป่าเลไลวรวิหาร ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 18 และก็วันนี้ 19 นะครับ ตรงสถานที่แห่งนี้นะครับ มีการจัดงาน ลอยกระทงนะครับลอยกระทงของจังหวัดสุพรรณบุรี สายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณประจำปี 2564 นะครับในการจัดงานลอยกระทง ที่นี่มีการจัดทุกปีนะครับเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยของเรานะครับ การจัดประเพณีลอยกระทงนั้นก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยที่ตลอดปีได้ใช้ลำน้ำใช้แม่น้ำในการดื่มในการกินในการ ทำการเกษตรต่างๆเหมือนกับพระราชดำรัสของ พระพันปีหลวงนะครับที่บอกว่าน้ำ คือชีวิต และน้ำเป็นชีวิตของเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องดูแลรักษาน้ำแล้วก็แสดงความกตัญญูกับน้ำในวันลอยกระทงนะครับมีการขอขมาแม่พระคงคาในวันลอยกระทงของเราเพื่อให้เรานึกถึงว่าเรา ต้องดูแลแม่น้ำแม่น้ำสายน้ำมีพระคุณกับพวกเราทุกคนให้เราได้มีชีวิตอยู่ เราจึงจัดงานนี้ขึ้นนะครับแต่ในปีนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดอาจจะทำให้ผู้ที่มาเที่ยวงานเนี่ย อาจจะไม่สะดวกสบายไปบ้างนะครับเนื่องจากว่าทางเราต้องจัดเจ้าหน้าที่ในการดูแลป้องกันมาตรการในด้านโควิดต่างๆนะครับตั้งแต่ทางเข้าเราก็ต้องมีการสแกน QR code นะครับมีการ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแม่ค้าแม่ขายที่มาในงานมาร่วมกิจกรรมก็ต้องมีการตรวจนะครับในเรื่องของการได้รับวัคซีนหรือว่าได้รับ ตรวจ ATK นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด -19 นะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จัดขึ้นมาเลยเนี่ย ถือว่าเราก็อาจจะขาดกิจกรรมประเพณีที่ดี ที่เราสืบสานกันมาตลอดและอีกประการหนึ่งทางรัฐบาลตอนนี้ก็อยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเริ่มเดินเริ่มขับเคลื่อนไปเพื่อใช้ชีวิตร่วมกับโควิดเพราะว่าโควิดจะอยู่กับเรา อีกนานอาจจะเป็นโรคประจำถิ่นก็ได้นะครับถ้าเราส่วนอื่นเราไม่ขยับเนี่ย มันก็จะค่อยถดถอยลงไปอย่างเช่นเศรษฐกิจที่เราพบเจอกันนะมัน เริ่มแย่ลงแย่ลงถ้าเราไม่มีกิจกรรมในด้านอื่นๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็ฉีดเกือบ 60% แล้ว ในภาพรวมของประชากรทั้งจังหวัดนั้นเราก็มั่นใจว่าเราจัดงานนี้ได้นะครับโดยมีการใช้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นผู้ที่มาเที่ยวงานในปีนี้อาจจะ ลดความสนุกไปนิดนึงถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาแต่ก็อย่างไรเรายังได้ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมในการลอยกระทงของจังหวัดสุพรรณบุรีณที่สวนอนุรักษ์พันธุ์กล้วยที่นี่ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการคุณวชรกิจค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ จะมาขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้มาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง สายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณบุรี นะคะ ประเพณีลอยกระทง ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่มีมาตั้งแต่สมัยในอดีต ตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงปัจจุบัน มีวัตถุประสงค์เพื่อขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ ในกรณีที่เราไปทำความเสื่อมเสีย ทิ้งสิ่งปฏิกูล และเป็นการขอบคุณแม่น้ำที่อำนวยประโยชน์ ในการดำรงชีวิต มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมในฐานะที่เป็นหน่วยงาน ในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ก็ให้การ สนับสนุนส่งเสริมในการจัดงานประเพณีลอยกระทงในครั้งนี้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ก็จะให้ใช้ชื่อว่าลอยกระทงวิถีใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทย นะคะ ดังนั้นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีจึงร่วมกับ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิและวัดป่าเลไล จัดงานประเพณีลอยกระทง สายน้ำสายชีวิตสุพรรณบุรีขึ้นระหว่างวันที่ 18 และ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ กิจกรรมที่สำคัญภายในงาน เราจะมีการเสวนา อารยธรรมสายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณบุรี การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรี การประกวดกระทง การประกวดขุนแผนนางพิมพ์ในบุคคลคนเดียวกัน นะคะ และที่สำคัญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมในครั้งนี้และให้เกียรติ เฝ้าชมการประกวด ทั้งการประกวดกระทงและการประกวดขุนแผนนางพิมพ์ ท่านจะอยู่กับเราจนจบงาน เพื่อรอมอบรางวัลให้กับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็ ต้อง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและชาวจังหวัดใกล้เคียงได้มาเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทงณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่2แล้ว ในปีต่อไป เราวางแผนกันไว้แล้วว่าจะจัดอีก เพราะฉะนั้นในปีหน้าก็ไว้พบกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะคะ กับงานประเพณีลอยกระทงสายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังจังหวัดสุพรรณบุรี ก็อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคะ ที่นี่มีอาหารอร่อยๆมีกล้วยมากกว่า100สายพันธุ์ให้คุณผู้ชมได้ศึกษาค่ะ อยู่หลังวัดป่าเลไลวรวิหารนะคะ แล้วพบกันใหม่ลอยกระทงปีหน้านะคะ ปี 2565 ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคะ
ครับคุณ รักใครเชียร์ใครส่งเสียงกรี๊ดกราร์ดได้หวีดร้องได้เต็มที่ ตอนนี้เราอยู่ในภาพนางพิมพ์นะฮะ อีกสักครู่ตอนเป็นขุนแผนเราจะกรี๊ดกันดังมาก
เพราะว่าขุนแผนกับนางพิมพ์เป็นรักแรกครับ แล้วก็ยังมีบุตรด้วยกันที่เกิดจากความรักนะครับ โดนัทเชื่อว่านะครับไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่เราไม่ได้รัก แต่ตามบริบทของในวรรณคดีนะครับทำให้นางพิมพ์เนี่ยจะต้องไปอยู่กับขุนช้างด้วยข้อตกลงบางอย่างนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากจะไปจนเกิดโศกนาฏกรรมนั่นก็คือการประหารนางพิมพิลาไลยได้โดนตราหน้าจากสังคมว่าเป็นหญิงสองใจนะครับ จนสามารถนำมาสอนคนในปัจจุบันได้ถึงความยุติธรรมนะครับ ในระบบต่างๆ ซึ่ง ท้ายสุดแล้วนะครับ ความรักที่ดีที่สุดก็คือความรักที่เรามีสิทธิ์เลือกคู่ครองของเราจากใจที่เรามีความสุขนั่นก็คือความรักจากขุนแผนกับนางพิมพ์ครับ ขอบคุณครับ
และคะแนนคือ
รำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12